กลางวันนี้พี่ๆมีเมนูในใจกันหรือยังคะ เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านห้วยหอยกัน พี่ๆท่านไหนสนใจตามน้องคอนเน็กมาเลย พี่สมชายอย่าขับรถเร็วนะ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาด้านหน้า เลี้ยวขวาตรงป้ายน้ำเงินนี้เลยค่ะ บ้านห้วยหอย ถึงร้านแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวบ้านห้วยหอย พี่สมชายจอดรถดังเอี๊ยด น้องคอนเน็กรีบเดินไปหาแม่ค้าเลยค่ะ ว้าว ไม่ทันพี่หนูแหม่มและพี่หนูหนุ่ยละ มาถึงแล้วสั่งเลยเนี่ย โอ้โห เมนูเยอะแยะเลยค่ะ กินอะไรกันดีนะ แอบดูแม่ค้าลวกเส้นซะหน่อย ว้าว น้ำปรุงจัดจ้านมากเลย ได้มาแล้ว มาม่ารวมเนื้อ หมี่ขาวเอ็นเนื้อรวม ฉ่ำมาก ของพี่หนูหนุ่ยและพี่หนูแหม่ม สั่งเล็ก ต้มยำรวมหมู ซุปกระดูกก็มีนะคะ อร่อยเด็ดตามที่พี่ๆบอกในไลฟ์คราวก่อนจริงๆด้วยค่ะ มีไอติมแก้คาวปากด้วยนะคะ ถามไปถามมาเป็นลูกค้า NT เน็ตบ้านของเราเองค่ะ หากพี่ๆท่านใดได้มาแถวนี้ อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ ร้านหาไม่ยากเลยค่ะ ตามพิกัดนี้มาได้เลย คราวหน้า NT แพร่พาแอ่วพากินจะพาไปที่ไหนติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย